ไอ้ไข่ฟีเวอร์จนได้เรื่อง เนเงินโผล่แจงวุ่น ถ้าผมทำจริงให้ค่าตกใจ 10 เท่า หลังเจอดราม่าถาโถมแบบถล่มไม่หยุดไม่ยั้งครับสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ทั้งดราม่านักร้องในค่ายครับแห่ลาออกกันถึง 5 คนเพราะเงินไม่พอใช้ รวมถึงดราม่าโดนเจ้าหนี้ตามทวงเงินที่แม่เจนนี่นะครับไปยืมเมื่อหลายปีก่อนดราม่าเดือดไม่ใช่แค่เจนนี่ครับที่โดนเท่านั้น ยังลามไปถึงเนเงินเจตลินครับแฟนหนุ่มของเจนนี่โดนดราม่าหนักไม่แพ้กัน โดนทั้งกล่าวหาว่าเกาะเจนนี่กิน รวมถึงเรื่องร้อนๆครับอีกมากมาย จนเจ้าตัวนะครับต้องออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมด โดยใน Facebook ของเนเงินนะครับได้โพสต์ภาพหลังเจอดราม่าแบบถล่มรัวๆ โดยได้โพสต์ภาพตัวเองครับในสภาพฟ้าสดใส พร้อมกับแคปชั่นว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ก่อนมีแฟนๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก ล่าสุดนั้นเนเงินครับยังเจอดราม่าอีกรอบ เมื่อโดนกล่าวหาธุรกิจที่ลงทุนลงแรงไปนั้น อย่างไอ้ไข่ที่กำลังฮอตฮิตตามกระแสนิยม โดยเนเงินนั้นถูกกล่าวหาว่านำไอ้ไข่ปลอมมาจำหน่าย ร้อนนี้ครับเนเงินต้องออกมาโพสต์ชี้แจงปมร้อนนี้ครับว่า ผมไม่ขายไอ้ไข่ปลอมหรอกครับ ผมรับมาจากสายตรงไอ้ไข่ วงเล็บ เขาไม่เอาของปลอมมาขายกันเล่นหรอกครับ ถ้าปลอมแถมค่าตกใจให้ 10 เท่า ปั่นกระแสไปเรื่อย และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความล่าสุดครับที่เนเงินนั้นได้โพสต์ชี้แจงเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ